เหตุผลที่สนใจในโครงการ Super Engineer นะคะ เป็นเพราะว่าเราทราบมาว่าโครงการจะมีวิทยากร รวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เอ ไอ Machine Learning มาให้ความรู้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีเวิร์กช็อปที่อยู่ในรูปแบบของ Hackathon ให้ทำในทุกๆสัปดาห์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้นำความรู้ที่เรียนมา มาใช้งานมาประยุกต์กับโจทย์จริงๆค่ะ
ประเทศไทยเราสามารถที่จะสร้างคนที่มีความสามารถ ระดับที่สร้างเทคโนโลยีชั้นนำ เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งคนไทยเราก็จะมีมีคนกลุ่มนี้เกิดขึ้น
คอร์สที่เนี่ยผมผมอาจจะไปเทียบดูนะครับคอร์สข้างนอกอ่ะอาจจะสูงว่าแสนนึงอย่างเงี้ยก็มีอาจารย์คนเดียวมาสอนแบบด็อกเตอร์แต่ว่าโครงการเนี้ยใช้ด็อกเตอร์หลายคนคอร์สละคนและและเงินเป็นแสนนะไม่สามารถจ้างเพื่อนเก่งๆมานั่งเรียนข้างๆเราได้ คือถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้ว
ของโครงการนี้เราจะได้เรียนแบบทุกอย่างโจทย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งทำงานให้เสร็จแล้ว present เลยในหนึ่งสัปดาห์ เป็นอะไรที่ทำให้เราได้เรียนรู้ไวมาก เยอะมาก
การสอนในในในโครงการนี้หลักๆมันจะมีสองรอบ รอบที่หนึ่งเนี่ยเราสอนพื้นฐานพวก เอ ไอ ตั้งเป้าว่ารอบแรกเนี่ยอย่างน้อยจบไปคุณไปรับงานได้ พอเป็นรอบสองเนี่ยที่มันมีหลายหัวข้อก็คือหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นหนึ่งหัวข้อ อย่างเช่นสัปดาห์นี้เป็นเรื่อง Image นะ อีกสัปดาห์หนึ่งเป็นเรื่อง Signal อีกสัปดาห์หนึ่งเป็นเรื่อง Robotics อะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้น คุณก็จะได้ทำโจทย์ที่มันหลากหลายมากขึ้น
เรียกได้ว่าก่อนเข้าร่วมโครงการนี้คือ basic หรือพื้นฐานทางด้าน เอ ไอ เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ แต่ว่าพอหลังจากจบโครงการนี้ทำให้เรามั่นใจกับการผลิตผลงานด้าน เอ ไอ มากยิ่งขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความเสริมสร้างความมั่นใจและเสริมสร้างความรู้ให้กับเราด้วยสำหรับค่ายนี้ค่ะ
ผมว่าคือเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะเฉพาะนิดนึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกินกว่าคนทั่วไปจะรู้ เพราะว่าอนาคตเนี่ย เอ ไอ เนี่ยจะอยู่ในชีวิตประจำวันเราแน่นอนนะครับ
ดังนั้นเรามองว่าโครงการนี้จะเป็นเหมือน portal เป็นศูนย์รวมที่ทุกคนเนี่ยร่วมใจกันสร้างนักปัญญาประดิษฐ์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมา
ผมมั่นใจว่าภายใน ห้า ปีเรื่องของดิจิทัล เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Big Data Digital Platforms จะ full blown ภายในเนี่ย สามถึงห้า ปี
อาจารย์เก่ง เพื่อนๆเก่ง คือจุดประสงค์ที่ผมมาโครงการนี้คืออยากเจอคนเก่ง เพราะสิ่งที่ผมอยู่ก็คืออยู่กับตัวเองอยู่กับน้องๆ อยู่กับทีม มันก็มีความรู้ระดับหนึ่ง ซึ่งมาโครงการนี้สิ่งที่ผมอยากเจอคือเจอคนเก่งๆ และผมก็ได้เจอ
ผมตื่นตั้งแต่เก้าโมงเช้าทำงานถึงตีสามทุกวันเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้รสชาติของการเป็นแบบ SuperAIEngineer นี่มันสุดยอดจริงๆ
ใครที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองเชิญเข้ามาได้เลย เพราะคุณจะได้เจอคนเก่งๆ คนดีๆ อยู่ในโครงการเรา ครับเชิญ